พิมพ์พร้อมเลยค่ะหนูไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าจะมาหรือไม่มาแต่หนูให้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อนะคะ ชอบซื้อไม่ชอบผ่านพิมพ์พร้อมเลยค่ะเสร็จแล้ว อ่ะ capture ค่ะ สำหรับใครที่จะอ่ะหนูให้ cap เลยนะคะน้ำพริกกากหมู3ถุง150ค่ะขายเป็นเซตนะคะ capture แล้วกด17ค่ะ capture แล้วกด17ใคร cap แล้วกด17ใคร cap แล้วงวดนี้ขอให้ออก17ใคร cap แล้วกด17ค่ะใคร cap แล้วกด17ใคร cap แล้วกด17ค่ะใคร cap แล้วกด17นะคะ อย่าลืม add ไลน์ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดตอนนี้นะคะเป็นไลน์ add สินค้าเจ๊ฟองเบียร์ ทุกสิ้นเดือนเราจะสุ่มแจกรางวัลนะคะเครื่องรางและเงินสด ให้ทุกเดือน นะคะอ่ะจิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนไปนะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะ วัตถุมงคลทางร้านนะคะและ เงินสดนะคะเลิศไหมเลิศ cap แล้วกด17ค่ะ cap แล้วกด17หาซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องร้อนใจอะไร นะคะเป็นตัวหนูบอกได้เลยว่าตัวนี้ปิดแน่นอน ตัวนี้อั้นแน่นอนถ้าก่อนหวยออกวันหวยออกหรือหลังก่อนหวยออกเลขนี้ไม่อั้น นะคะ ไม่มีทางอั้นแน่นอนค่ะ เลขนี้เต็มเลขนี้ปิดเลขนี้อั้นแน่นอน นะคะ confirm รับประกันเลยว่าปิดว่าอั้นแน่นอนจ้ะ เชื่อเหอะเชื่อหนูนะอั้นแน่นอน จิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนไปนะคะเดี๋ยวเรายิง broadcast ไปนะคะจะมีการสุ่มแจกรางวัลนะคะเงินสดและมูลอาสินค้าทางร้านให้นะคะเป็นการสุ่มแจกนะคะอ่ะก็ติดไว้ไปกดเพิ่มเพื่อนไม่ได้เสียตังค์อะไรค่ะแม่ขาเนาะไปกดเพิ่มเพื่อนไว้ไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะหนูให้หนูบอกเลยว่าหนูมีแต่ให้จริงๆหนูไม่เคยไปเรียกไปเก็บไปอะไรเลย เด้อค่ะเด้อ